สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูกันต่อในเรื่องของการแปรผันตรงและการแปรผกผันเนาะ ก็ข้อนี้เขาบอกว่าถ้า y แปรผกผันกับ x โดยที่ y เท่ากับ หนึ่งจุดสอง เมื่อ x เท่ากับ ศูนย์จุดสอง เพราะฉะนั้น เขียนสมการของ y ก็ได้ดังนี้เนาะวิธีทำก็ ตอนแรกเอาคำพูดตัวนี้มาใช้ก่อน y แปรผกผันกับ x ก็ได้ y แปรผกผันกับ x ก็คือเศษหนึ่งส่วน x เนาะถ้าถ้าเป็น x เฉยๆเขาเรียกว่าแปรผันตรง ถ้าเป็นแปรผกผันก็คือเป็นเศษส่วนแค่นั้นเอง จากนั้นก็ให้ k เป็นค่า คงตัว การแปร ผกผันตัวนี้เนาะ หรือการแปรแปรผันก็พอ <laughs> ค่าคงตัวการแปรผัน เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเครื่องหมายแปรผันตัวนี้เป็นเครื่องหมายเท่ากับ เพราะนั้นก็เติมค่า k เข้ามา แล้วคูณด้วยเศษหนึ่งส่วน x ซึ่งโจทย์เขาบอกว่า y มีค่าเท่า หนึ่งจุดสอง เมื่อ x เท่ากับ ศูนย์จุดสอง ก็แทนค่า จะได้ หนึ่งจุดสอง เท่ากับ k คูณด้วยเศษหนึ่งส่วน ศูนย์จุดสอง ก็ คูณไขว้ขึ้นไปฝั่งนู้นได้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นเลยได้ เพราะฉะนั้น k เลยมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสอง คูณกับ ศูนย์จุดสอง นั่นเอง ก็ได้ ศูนย์จุดสองสี่ ดังนั้น y เลยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองสี่ คูณเศษหนึ่งส่วน x หรือเขียนเป็น ศูนย์จุดสองสี่ ส่วน x ไปเลยก็ได้เนาะ เพราะ k คูณหนึ่งก็ได้ k เนาะ ก็ได้ ศูนย์จุดสองสี่ แล้วหารด้วย x มันก็เป็นสมการตัวนี้ a n s โอเคเนาะ ง่ายๆ เรื่องการแปรผันและแปรผกผัน เดี๋ยวก็คราวหน้าจะอาจจะเพิ่มเป็น โจทย์เข้ามาให้แล้วกันเนาะ ในเรื่องนี้ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ